จ๋า
เนี่ยมาถึงร้านข้าวแล้วจะกินข้าวป่ะ
ไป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 
แต่คุยกันก่อน
จ้า
ใครจ่ายตังค์
อืมไปหนูจ่ายก็ได้
อ่ะโอเค โอเค ทุกคนย้ำนะครับ ใครจ่ายตังค์มื้อนี้
โอ้ย ออกมากๆเลยเงินไม่พอนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครจ่ายตังค์
เอาหนูไม่กินเลยก็ได้
อ่าอ่ารอนี่ครับ
จ้าจ้า
อ่าโอเคโอเคป่ะเขาเขาเขาไม่กินป่ะ
พี่พูดกันอย่างนี้นะหนูจะคุยกับ
แล้วป้า แล้วป้าหิวไหม
ก็ไม่ให้พูดอะไรหนูไม่สบายใจนะ
แล้วป้าหิวไหม
ก็ไม่หิวนะ
จะกินข้าวเปล่า
ไม่สบายใจเลย
อ่ะลงมาลงมา
อืม
นั่นป้าจ่ายส่งส่งของของป้านะตกตกลงไหม
เออจ้าจ้า
อ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะลงลงลง
พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดพี่ศักนินมารู้หมด
โอเคลง FC นี่นะครับ วันนี้ป้ารัตนาเขาจะจ่ายตังค์เองนะครับ
จ่ายของตัวเอง
เออ
และจ่ายเผื่อผมได้ไหมป้า
พี่จ่ายตัวพี่คนเดียว
เอ
อ่า
อ
ได้ยินแล้วนะทุกคนได้ยินแล้วนะ
เออได้ยินนะฮะทุกคนได้ยินนะครับ ว่าเขาจะจ่ายตังค์เผื่อผมด้วย
แล้วจ่ายของเขากับของหมอปลาสองคน
โอเคครับ
โอ้มึงนะกูจะบอกกับพี่โนด
เออเออป้าป้ามันมันต้องจ่ายเผื่อมันลงไป
เหยียบเหรียญเหยียบเหรียญ
มาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ไม่จ่ายอะไรมากมายอย่างนี้แล้ว
เหยียบ
เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะบอกพี่ศักนินรัตดาวัฒนาดาในยมโนดตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
โอเคโอเคโอเค ไปไปป้าไปนั่งเลย ไปป้าไปนั่ง
มองไม่เห็นเลยเนาะ
อ่าไปมองไม่เห็นลง
จะสวด
วันนี้อาจจะเป็นมื้อแรกนะฮะและมื้อเดียวฮะที่เขาบอกว่าเขาเขารับปากว่าเขาจะจ่ายให้ ให้ผมด้วย
ไม่จ่าย
เอาแล้ว
อ้าว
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 ทำไมป้าพูดบ้าหมามาเนี่ย
ไม่จ่ายแล้ว
โอ้ยแต่กูไม่รู้จักมึงเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวจะคุยกับพี่โนดพี่ศักนิน
ไม่จ่ายแล้วเดินแป๊บเดียวไม่จ่ายแล้ว
ฟ้าฟ้าเขาบอกว่าเขาจะจ่ายให้พี่ แต่พอลงรถปั๊บกูไม่จ่ายแล้ว ป้าเมื่อกี้ป้าบอกป้าจะจ่ายให้ผมนะ
โอ้ยมาพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะคุยกับตำรวจหมดเลย
เอาป้าไปนั่งข้างล่างเลย
บ้านนี้ตำรวจเยอะเลย
ป้าไปป้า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 นั่งข้างล่างเลย
ปาไปนั่งตรงนู้นปานั่งตรงนู้น
โอเค
สั่งยังสั่งยัง
โอเค
ไม่มีอะไรเลย
สั่ง
พี่โยเฉย
เอ้ยเนื้อแดดนมย่างเสือย่างลาบเป็ดอ๋อ
โอเค
อ่ะป้า
เดี๋ยวดู
ป้าจะเอาอะไรบ้างเนี่ยป้าจะกินอะไรอ่ะพี่คอหมูย่าง
โอ้ย
เอ่อ มีเนื้อไหมครับร้านเนี้ย
มีค่ะ
ไก่ย่าง
เดี๋ยวมาดี
ออมกระดูกอ่อน
ชีวิตจริงเราเป็นพยาบาลพี่โนดเป็น
นมหมูย่าง
เจ๊สวัสดีเจ๊สวัสดีไม่สวัสดี
ตำรวจ
พี่คะนมหมูย่างหมดแล้ว
เสือร้องไห้
สั่งแล้วค่ะ
รัตนาร้องไห้ด้วย
ฮะ
พี่เขาสั่ง
สั่งแล้วใช่ไหม
กูไม่ร้องนะบ้านกูตระกูลดีตำรวจมากันเยอะเลย
นมย่าง นมย่างหมดแล้ว
สองที่นะพี่สองที่นมเป็นนมเนื้อค่ะ
ปูปลาร้า
โอ้ย
ปูปลาร้าพี่
พระจ๋ากินปลาร้าด้วยเหรอ
เอ่อ
ฮะ
ก็เขาสั่งแล้วนะกูไม่ได้สั่งเลย
ลาบหมู
อ๋อ
นะ
พี่
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
ชีวิตจริงกูสวดก็จะสับเลยนะ
หมูแดดเดียว
ขอโทษพระจ๋ากินปลาร้าด้วย
ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
พระจ๋ากินกระดูกอ่อนด้วยเหรอ
เอ่อ
ก็พี่เขาสั่งเขาก็กินของเขาอ่ะ
ยอเอาก้อยมา ก้อยเนื้อดิบไม่ขมนะ
อ๋อ
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะสับเลยนะ
ฮะ
อย่า
ปวดแล้วก็สับเอาตีนกระทืบ
ไม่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 ขมไง
เอาเปรี้ยวไม่ขม
ไม่ค่อยจ่ายตังค์อย่าสั่งเยอะนะ
เมื่อกี้ต้มตำสั่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคโอเค กี่อย่างนะครับ
มีหมูแดง
กี่อย่างกี่อย่างถามว่ากี่อย่างนับเลย
มองมองหาน้องจ๋า
กินไหนให้
สิบเอ็ดค่ะ
อ่าพอ
ต้มกันน่ะแต่ขอดู
ข้าวเหนียวเอากี่กล่องดีคะ
สั่งแล้วสองแล้วต้มแล้วสั่งแล้ว
อย่าสั่งเยอะ
ฮะ
ข้าวเหนียวกี่กล่องดีคะ
เอ่อ
ข้าวเหนียวห้าค่ะข้าวสวยสาม
อย่าสั่งเยอะนะเพราะไม่ค่อยจ่าย
ป้า
จ๋า
เมื่อกี้ป้าบอกว่าป้าจะจ่ายให้ผมใช่ไหม
ฉันไม่รู้จักเธอเลยอะ
เอาเมื่อกี้
อ้าวอ้าว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครพูดในรถอะว่าจะจ่ายให้ผมอะ
ไม่ได้พูดเลยนะ ชีวิตจริงจะต้องคุยกับบ้านมาหมดเลย
ป้าป้าพูดนะ
โอ้ no
ป้าพูด ป้าพูดนะ
ชีวิตจริงจะบอกกูทางบ้านหมดเลยนะ
นั้นก่อนกินป้าเอาตังค์ของป้าจ่ายก่อนร้อยหนึ่ง
ไม่กินเลยนะ
เอา
อ่ะไม่กินไปนั่งโต๊ะโน้น
เออเออโอเค
ไปไปนั่งโต๊ะโน้นไปนั่งโต๊ะโน้น
อ่ะอ่ะ อ่ะลุกเลย
พูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะบอก
อ่ะไปนั่งโต๊ะโน้นไม่กินนั่งโต๊ะโน้น
น้องจ๋า
จ๋า
อ่ะน้องจ๋าแล้ว
ดูมันพูดกับเจ๊เนี่ย
พูดจาอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
อ่ะไปนั่งโต๊ะนู้นครับ คุณกินเปล่า
เอ้ยกูนั่งตรงนี้กูไม่กินก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันมองปากการไม่ได้
เอ้ย มึงพูดอย่างนี้จะตายเร็วนะ
มันน่าเกลียดไปนั่งโต๊ะนู้นเลย ผมจะ
เออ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 ตาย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 
โอ้ยโต๊ะจะพังโต๊ะจะพัง
ชีวิตบ้านกูดีนะตำรวจเยอะเลย
อ่าไปนั่งโต๊ะนู้นผมจะกินข้าวกัน
น้องจ๋า
น้องจ๋าแล้ว
โต๊ะตรงตรงนี้จะเอาที่ผูกหมาหมาฉันจะนอน
มึงไงหมาน่ะ
ป้ากินเปล่า
เฮ้ย
ป้ากินไหม
กิน
ร้อยหนึ่งจ่ายก่อนกิน
โอ้
เอาตังค์มาวางเลยป้าจ๋า
น้องจ๋าดูมันพูดกับเจ๊
จ๋า
ไม่จ่ายก่อนกิน
เนี่ย
ป้าจ๋าเอาตังค์มาวางเลย ให้เขาเห็นเลยเรามีร้อยหนึ่งเอาไม่กูอีกแล้ว
ไอ้นี่นี่ปากไม่ดีกันเลยนะกูจะพูดชีวิตจริงนะ
ไม่ใช่ก็บอกป้าบอกให้ป้าจ๋าตังค์มาวางสิ
จ่ายก่อนกินครับ วันนี้จ่ายก่อนกิน
พวกขายอย่าไปฟังมานะ บ้านดิฉันดีเด่นนะ
พวกขายคือใครอ่ะ
พวกขายไม่รู้เหมือนกันพวกขาย
เออเขาฟัง
ป้า ป้าจะกินไหม
มาชี้อย่างนี้นะ
ป้าจะกินเปล่า
ก็ไม่ให้กินนะ
ก็นั่งตรงนู้น
น้องจ๋า
จ๋า
ดูมันพูดกันเนี่ย
อย่าพูดจาแบบนี้กับเจ๊
เฮ้ยหนูทำงานหนูไป หนูไม่ต้องยุ่งเลยเรื่องเนี้ย
เห็นไหมมันว่าเธออีกน่ะ
โอ้
ทำไม
เจ๊
ย
ว่าหนูเนี่ย
ชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
เจ๊เจ๊
รัตดาวัฒนาดานในยมาโนด
โอ้ยได้เก่ง
เจ๊เดี๋ยวผมเลี้ยงเจ๊
เออดี
ของของของเจ๊เอาผัดพริกแกงพัดลมเพดานอันหนึง
อ่ะดี
นี่อย่าทำเหมือนฉันนะ
เอาไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
ขอให้นี่ผัดขี้มาเลย
อะไรเจ๊ ผัดพริกแกงพัดลมเพดานให้ป้ารัตนา
ที่บ้านกูอะใหญ่โตมโหฬาร
เจ๊ยังกินขี้เหรอ
ขี้ ใหญ่
กูบอกผัดที่พวกมึงกินอ่ะ
ขี้อะไรแล้ว
อ๋อ
ไปป้าป้าป้ามาเชิญนั่งนี้เพราะป้าไม่กินเพราะว่าตรงนี้จะกินข้าวกัน
ขี้ใหญ่โตโมโหลาน
นี่อย่าทำกูอย่างนี้นะกูไม่กินกูก็ทำของกูเอง
ไปนั่งนู้น
ไอ้สัส
ไปนั่งนู้นเลย
จะบอกพี่น้องพี่ศักดิ์เนนนักดาววัฒนาดาในยตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
อ่าไปไปนั่งไปนั่งนู้น
น้องจ๋า
ไปนั่งนู้นเขาจะเขาจะกิน
ดูมันทำเนี่ย
เขาจะกินข้าวกันไง
แล้วมึงทำไมกูจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ไงล่ะ
ก็เดี๋ยวป้า
เฮ้ จะบอกว่าพี่น้องพี่ศักดิ์นินเลยนะไอ้ถือปืนกันเนี่ย
ก็เดี๋ยวป้ามองป่าผมไปนั่งนู้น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 เฮ้ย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 
โอ้ย ไอ้แม่เจ๊
ไปนั่งนู้นไปนั่งนู้น
จะบอกชีวิตจริงพี่โนดพี่ศักดิ์นินเลยให้ยิงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดินเดินเลียมไปที่อ่าพระป่าสามัคคีแล้วจะขโมยซองเขานะ
ไม่ได้เจ๊ไม่ได้
อย่านะ
เอา จะขโมยตังค์เหรอเจ๊
น้องมึงมาสั่งกันเนี่ยไอ้แม่เย็ดนะชีวิตจริงกูจะคุยกับตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนดมาบ้านกันเยอะเลย
ป้าจ๋าป้าเอาตังค์วางให้เขาร้อยนึงเนี่ยจบแล้ว
เอา โอ้ย
มึงต้องมาสั่งเลยไอ้ปากจริง
เจ๊ไปนั่งที่เดิมเหรอเจ๊นั่งที่เดิมเหรอ
ขอพระจัดการคนที่พูดไม่ดีด้วยไปไหนให้คนแอบยิงให้ตายเลยค่ะ
ไม่พูดกับเขาไงช่วยเขาออกร้อยเดียวพอ
พอแล้วพอแล้ว
นั่งนั่งที่เดิมเหรอเจ๊นั่งที่เดิม
เอาป้าจ๋าไป
มึงไม่ต้องมาสั่งเลยนะ
อ๋องั้นทำบุญก่อนทำบุญก่อนอ่ะทำบุญหน่อย
อ่านี่ร่วมทำบุญร่วมทำบุญเจ๊ร่วมทำบุญ
ทำบุญใส่ซองหน่อย
อืมชีวิตจริงนะกูจะบอกพี่ศักดิ์นินที่บ้านกูหมดเลยอะ
เชิญนั่งนี่ครับเพราะผมจะกินข้าวเชิญนั่งตรงนี้ครับ
โอ้ย
ไปนั่งตรงนี้ครับ
พี่เจอแล้ว
เออนั่นแหละไพรเวทไว้
น้องจ๋าดูมันมันทำเจเนี่ย
โต๊ะโต๊ะ VIP โต๊ะ VIP
มามา
ไปบริกรไปต้อนรับดิ
เฮ้ยอย่าอย่า
โอ๊ย
บริกรไปต้อนรับดิ
เว้ย มึงทำอย่างนี้กูจะบอกกับพี่โนนพี่ศักดิ์นินเลยนะ
ไอเด็กเสิร์ฟไปต้อนรับเร็วเชิญเชิญแขกลงโต๊ะ
โอโอเคอันนี้นั่งเต็มแล้วนะ อย่านั่งนะตรงเนี้ยอย่านั่งนะ ตรงนี้เต็มแล้ว
สั่งอย่างนี้นะพระจ๋าดูจะให้คนมาแอบยิงมันให้ตายเลยค่ะ
บอกแล้วตรงนั้น VIP
เมื่อกี้ก่อนลงรถทุกคนเห็นไหมเลี้ยงเธอคนเดียวนะ พอลงรถปั๊บกูไม่ได้บอก
เจ๊พูดเหรอเจ๊
กูไม่ได้พูดเลยเดี๋ยวไอ้นี่พูดไอ้ตายเลยนะ
อ๋อ
อ่าโยแค่นี้แหละลงไป
อีกอีกสามสิบวิ
น้องจ๋า
จ๋า
ดูแลเจ๊ด้วยนะมันไม่ให้กินอย่างเงี้ย
อ่าไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น
เฮ้ยไม่ได้เจ๊ต้องกิน
เจ๊เจ๊
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดพี่ศักดิ์นิน
ผัดพริกแกงแมว เจ๊ เจ๊ผัดเจ๊
ป้าจ๋า ป้าจ๋าเอาเอาเอามาสั่งใหม่เร็ว
ข้าวผัดแมวเจ๊
เร็ว
ข้าวผัดแมวไหม
เดี๋ยวโยเอาเอาข้าวผัดใส่แมวให้
เอาไหม
มึงก็แดกแมวสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเลี้ยงเอง
บ้านกูตระกูลดีนะส่งมาพูดกันที่บ้านเยอะเลยเขาจะแอบยิง
บัง ขายทั่ว
เออเออเออนั่นจะพี่พี่.